สวัสดีค่ะท่านรองนายกไอ้ทำโพสต์โพสต์หนึ่งก็คือถามว่ามีคำถามอะไรข้อสงสัยอะไร fake news อะไรที่เกี่ยวกับพรรคประชาชนอยากจะให้พวกเราตอบบ้างทีนี้เนี่ยก็มีเพจของดรดาร์กนะคะเข้ามาถามว่าเฮ้ยเราไม่แตะสปสชเราไม่กล้าหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้มีพวกสปสชเข้ามาอยู่ในพรรคด้วยแล้วก็จะมีคำถามในทำนองเดียวกันก็คือว่าเฮ้ยทำไมเราทำแต่เรื่องประกันสังคมไม่พูดเรื่องสปสชเลยชี้แจงแถลงไขสักนิดนึงค่ะ
ครับผม ก็เอาคำถามสุดท้ายก่อนละกัน
ค่ะ
ไม่แตะไม่ได้หรอกครับเพราะว่าสปสชที่ผ่านมามีปัญหานะครับทั้งมีเรื่องของงบประมาณที่ไม่พอแล้วก็ไปผลักภาระต่อให้กับผู้ที่ให้บริการนะครับมีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์กติกาในการจ่ายเงินในระหว่างปีนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผู้ให้บริการก็คือโรงพยาบาลทั้งหลายก็ได้รับผลกระทบไปตามกันนะครับต้องดำเนินการในเรื่องนี้แน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งแต่สิ่งที่เราจะดำเนินการก็มีอยู่ด้วยกันสามอย่างอย่างแรกก็คือเราจำเป็นที่จะต้องกำหนดงบประมาณที่มันเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับการดำเนินการที่ที่เพียงพอ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
ส่วนที่สองก็คือเราจะต้องมีการ กำหนดไว้ว่าสปสชเนี่ยจะต้องไม่มีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ในระหว่างปีนะครับมิฉะนั้น
อ่า อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือกรณีหมอเหรียญทองใช่ไหมอ่า
ครับก็มี มีหลายกรณีแล้วกันนะครับก็มีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ในระหว่างปีซึ่งมันก็ไปกระทบกับผู้ผู้ให้บริการนะครับที่เราทำแบบนี้ก็เพราะว่าเราต้องดูแลทั้งผู้ให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการก็ขณะเดียวกันการบริหารจัดการที่มันมีความแน่นอนก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ให้บริการเช่นกันส่วนสุดท้ายก็คือเราจะพยายามปรับระบบการให้บริการให้มันมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันหมายความว่าในการส่งต่อจากจุดต่างๆเนี่ยมีกฎกติกาที่ไม่ต้องลำบากนะครับนะ
อืม เพราะว่าตอนนี้ในกรุงเทพมหานครมีปัญหาเรื่องส่งตัวมากนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ของกรุงเทพมหานครเนี่ยกทมในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศเนี่ยมีขีดความสามารถในการที่จะเข้ามาบริหารจัดการระบบสาธารณสุขของกทมได้นะฮะก็ทำระบบให้เชื่อมโยงข้อมูลกันมีตัวเชื่อมโยงข้อมูลและจะทำให้สามารถที่จะให้บริการได้อย่างอย่างทั่วถึงในขณะเดียวกันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรอขอใบส่งตัวแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
อืมแล้วจริงๆอ่ะคือเราอ่ะพูดเรื่องประกันสังคมเยอะจริงนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราอ่ะไม่พูดเรื่องสปสชเลยก็มีการอภิปรายทั้งงบประมาณมีการอภิปรายนโยบายหลายๆครั้งที่อาจารย์เดชรัตน์อ่ะเป็นคนดูแลเนื้อหาด้วยตัวเอง
ก็จริงๆก็มีครั้งที่สสอดีตสสกัลยพัฒน์นะฮะหมอนิวก็อภิปรายเรื่องนี้ไปตั้งแต่งบประมาณปีหกเจ็ดเนาะก็คือตั้งแต่แรกเลยนะฮะก็จะมีการพูดถึงงบประมาณที่
อ่า ค่ะ อืม
ไม่ไม่พอแล้วก็อยากจะให้มีการสนับสนุนเรื่องของระบบบริการ สุขภาพปฐมภูมิมากขึ้นถามว่าทำไมมันไม่แมสก็บอกว่าสิ่งที่เราไปเจอในประกันสังคมมันอาจจะเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องทุจริต
เออ ทุจริตคอร์รัปชัน
ใช่ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปแก้ในสปสชคือระบบการบริหารจัดที่จะทำให้ผู้ให้บริการเนี่ยสามารถให้บริการได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลนะกับค่าใช้จ่ายที่เกินกว่า ที่จะสามารถดำเนินการได้
แล้วนอกจากถ้านอกจากเรื่องสปสชแล้วถ้าเรื่องระบบสุขภาพเนี่ยพรรคเรามีนโยบายเด่นๆอะไรอีกไหมคะอาจารย์
ครับสามเรื่องที่เราจะต้องพูดถึงก่อนนะฮะนั่นก็คือบริการที่จะต้องเพิ่มขึ้นบริการที่เป็นปัญหามากๆก็อย่างเช่นเรื่องสุขภาพจิตนะฮะตอนนี้คนในเมืองหรือคนที่เป็นอยู่ในวัยทำงานวัยรุ่นนี่ก็มีปัญหาเรื่องนี้การดูแลตอนนี้ก็ไม่พอเพราะว่ามันมีคอขวดอยู่นะครับซึ่งอันนี้เราจะต้องแก้อันที่สองก็คือส่วนของเรื่อง
อ่า อืม
long term care นะครับก็คือการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวเราก็พบว่าตอนนี้มีคนที่จะต้องลาออกเพื่อที่จะมาดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่เนี่ยจำนวนมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงเป็นลูกสาวหรือว่าเป็นลูกสะใภ้ทั้งที่จริงๆเขายังสามารถที่จะทำงานได้แต่เนื่องจากไม่มีคนดูแลและคนดูแลก็เครียดมากก็จะกลายเป็นปัญหาในลักษณะนี้ได้ส่วนสุดท้ายก็คือตัวแม่และเด็กเนาะเรามีปัญหาว่าเด็กเกิดน้อยแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเด็กที่เกิดมาเนี่ยก็อาจจะยังมีพัฒนาการที่ค่อนข้างช้าด้วยส่วนที่สองก็คือทีมงานที่จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเรามีบริการเพิ่มขึ้นแต่เราไม่เพิ่มทีมงานภาระหนักก็จะไปตกกับคุณหมอคุณพยาบาลเพราะงั้นเราจะมีทีมที่เรียกว่าแนวหน้าสุขภาพทั้งหมดเนี่ยที่จะทำเพิ่มขึ้นมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ อ่า อืม อ่า อืม
งบประมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่ผลักภาระไปให้สปสช.เพราะถ้าเราทำแบบนั้นสปสช.ก็อาจจะผลักภาระต่อไปอีกนะเพราะงั้นสิ่งที่เราทำก็คือตั้งเป็นกองทุนเฉพาะไว้เลยนะครับสุขภาพจิตรัฐบาลใส่เงินเข้าไปเท่านี้ฝากสปสช.บริหารแต่วงเงินเนี่ยไม่ต้องไปกันจากที่อื่นเราเพิ่มให้เลยนะครับส่วนที่สองก็คือส่วนของ
อ่า
long term care อันนี้เราก็เพิ่มอีก สี่หมื่น ล้านบาทให้สามารถที่จะมีคนไปดูแลผู้สูงอายุตามบ้านได้นะครับทั้งติดบ้านและติดเตียงนะเป็นและเป็นแบบที่เลือกได้นะครับจะไปดูแลทุกวันวันละสองชั่วโมงหรือดูแลทั้งวันสองวันแล้วเราก็อาจจะมีโอกาสได้พักหรือจะไปส่งที่อยู่ที่ศูนย์ก็สามารถที่จะดำเนินการได้เลือกแบบยืดหยุ่นทั้งสามส่วนเนี่ยครับถ้าเราคิดครบคือจะมีบริการอะไรที่มันตอบโจทย์พี่น้องประชาชนจะมีใครที่เป็นทีมงานที่ไปช่วยคุณหมอคุณพยาบาลและจะมีเงินก้อนไหนที่จะทำให้ทีมงาน
ค่ะ อ๋อ อืม อ่า
ทำงานได้และก็ส่งมอบบริการที่ดีได้ถ้าเราคิดครบแบบนี้ครับเราสามารถเพิ่มสวัสดิการเพิ่มสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้โดยที่เราไม่ต้องไปทำให้เกิดเป็นปัญหาทางการเงินกับผู้ให้บริการ
นโยบายนะคะสาธารณสุขทั้งหมดก็ฝากทุกท่านติดตามวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะเราจะเปิดนโยบายทุกๆนโยบายของพรรคประชาชนเลยค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เดชรัตน์นะคะ
ครับ